สวัสดีครับ พบกับนพเก้าพาเพลินอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ขออนุญาตปลดแมสก่อนนะครับ มองไม่เห็นครับผม ครับวันนี้ผมนพเก้าพาเพลินครับพา FC ทุกท่านนะครับ มาเที่ยวน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับผม เราจะลงไปดูกันว่าในฤดูกาลเช่นนี้น้ำตก ยังจะไหลอยู่หรือเปล่าหรือไหลแรงไหมนะครับ ผมจะพาลงไปเที่ยวไปดูน้ำตกข้างล่างกันนะครับผมมาตามผมมาครับผม
ก่อนลง ก็คือ
มาครับผมตามครับผมมาลงมาเลยนะครับผม ตากล้องระวังลื่นนะครับ อันนี้เป็นที่ลาดชันลงครับผม ขาลงอาจจะเดินเร็วหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ลาดชันนะ ตามมาเรื่อยๆนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ผมลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ด้านหลังก็ จะเป็นน้ำตกนะครับวังก้านเหลืองครับทางด้านนี้ก็จะมีห่วงยางครับไว้บริการนะครับสำหรับท่านที่ลงมาเที่ยว แต่วันนี้ นักท่องเที่ยวรู้สึกจะบางตานะครับ เพราะว่า บางหูบางตาไปนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ วันนี้ก็มีโอกาสได้มานำเสนอนะครับพาท่าน FC ทุกท่านนะครับ มาเที่ยวน้ำตก วังก้านเหลืองกันมาดูว่าตามที่นี้มีอะไรน่าเที่ยวน่าดูบ้างครับวันนี้ก็มี แขกนักท่องเที่ยวมาบ้างนะครับมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่มาเล่นน้ำกันอยู่ในขณะนี้ครับผม ตามผมมาดูฝั่งด้านนี้ครับจะเป็นน้ำตกลงไปในชั้น ล่างนะ มืดนะครับ ครับทางนี้ก็จะเป็นด้านของน้ำตกลงไปนะครับจะเป็น สวยงามมากนะครับลองดูนะครับตรงนี้น้ำตกไหลอยู่ครับ สวยงาม ครับก็มีคนเล่นน้ำตกอยู่บ้างนะครับด้านล่างก็จะมี นักท่องเที่ยวมานั่งพักเที่ยวกันครับ กินดื่มอาหารหรือว่าพักเที่ยงกินอาหารหรือว่านั่งชมบรรยากาศแล้วก็กินอาหารกันอยู่ข้างล่างครับเป็นจุดๆๆไปเลยครับผม จะเป็นเหมาะสำหรับที่ในการพักผ่อนนะครับท่านใดสนใจอยากมาพักผ่อนที่น้ำตกวังกะเหลืองก็เชิญเลยครับที่ทุกท่าน นี่คือน้ำตกก็ กำลังสวยเลยครับ น้ำก็ไม่ถึงขนาด แรงมากนะครับ ก็ดูพอประมาณดูความสวยงามนะครับแล้วผมตามผมเข้ามาครับ ผมจะพาไปดู ชั้นข้างล่างนะ ตรงนี้ก็เป็นช่องลงมาครับ ลงมาชั้นข้างล่างของน้ำตกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ผม เขาก็จะมีเขียนป้ายบอกระวังหินถล่มนะฮะ